สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะวันนี้แต่งตัวเหมือนลิเกเลยใช่ไหมคะ ไม่เหมือนลิเก เหมือนลิเกไหมคะ ช่างมันเนาะ เหมือนลิเกช่างมัน น่ารักดี วันนี้ตั้งใจมาแบ่งปันชุดที่คุณแม่ใส่นะคะ มีอยู่สองชุดนะคะ ใส่สบายใส่เล่นสงกรานต์นะคะ โปรโมชั่นชุดละพันสองร้อยบาท วันนี้โปรแค่พันเดียวนะคะ อ่า อกนี่สามแปด สามเจ็ด สามแปดใส่ได้ เอวนี่สามสิบค่ะ ใส่สบายเลยนะพันเดียวนะคะ ชุดเนี้ย ถูกมากๆเลยนะ เห็นคุณแม่แต่งตัวอยู่ไม่อยากใส่แล้วใช่ไหมคะว่าเหมือนในเกมเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ใส่เย็นดีมากเลยนะคะ ใส่เย็นดีมากนะ ใส่เย็นดีมากเลยนะคะ ใส่เย็นดีมากๆเลยนะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยตั้งใจนะคะ อันนี้คือผ้าดักแด้นะคะ ที่คุณแม่ตัดนี่ใช้ผ้าสองเมตร ตัดเสื้อหนึ่งตัวแต่กางเกงหนึ่งตัวในผ้าสองเมตรนะคะ ในผ้าสองเมตร แต่คุณแม่ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ อกแม่ก็อยู่ที่สามสิบเจ็ด เอวก็อยู่ที่สามสิบนะ นี่แหละค่ะก็ตัดได้หนึ่งชุดแบบนี้เลยนะ ใครสนใจ เอฟ เอฟ ได้นะคะ ชุดนี้ หนึ่งพัน บาท ไม่เกี่ยวกับดอกไม้บานบนหัวคุณแม่นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาแบ่งปันผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้ราคาโปรโมชั่นค่ะ จากห้าร้อยห้าสิบวันนี้คุณแม่ไม่ขายเลย คุณแม่จะมาโปรราคาต่ำกว่าต้นทุนนะ ถนนผ้าคามเนี่ย ราคาต้นทุนอยู่ที่หกร้อยแล้วนะคะ ดักแด้ แต่วันนี้โอ้ยทำไมดูมันท้องใหญ่เลยนะ ต้องเอากางเกงเข้าข้างในหรือเปล่าคะถึงจะดูเพียว ต้องเอากางเกงเข้าข้างใน เอาเสื้อเข้าข้างในหรือเปล่า เหมือนเหมือนเหมือนมันตัวใหญ่เนาะ เอาเสื้อข้างนอกมันตัวใหญ่เลย ลองเอาเข้าข้างในดูซิจะเป็นยังไง แต่ว่าใส่สบายนะคะ เสื้อตัวนี้ใส่สบาย ใส่สบายมากเลยนะคะ ใส่สบายมาก ชุดละหนึ่งพันบาท พอซื้อ พอซื้อนะคะ พอซื้อ พอซื้อเนาะ เขาว่าหกสิบสองปีแล้วบ่เบิ่งอายุเนาะ แต่งตัวกระซากไว้นะ แต่งตัวกระซากไปนะ หกสิบสองปีแล้วได้รับเงินเดือนแล้วนะ ได้รับเงินเดือนมาปีกว่าแล้ว แต่ดูข้างหลังเหมือนสาวน้อยใช่ไหมคะ ดูข้างหน้าโอ๊ยตายแล้วนะ ไม่เป็นไร วันนี้แม่สวยจะมาแบ่งปันผ้าทอมือของดีจังหวัดสกลนคร เป็นผ้าไหมดักแด้นะคะ หลายท่านก็บอกคุณแม่คะถ่ายรูปให้ลูกดูหน่อย ถ่ายไม่ได้นะคะ วันนี้ จะลงคลิปให้ท่านดูเลยนะคะ ท่านเห็นไหมคะ สีแดงทองนะ สีแดงทองหรือสีทองแดงนะคะ สวยมาก สีทองแดงหรือสีแดงทองนะคะ ตัวนี้ปกติคุณแม่ยกอยู่ที่หกร้อยนะ แต่มาวันนี้คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาท ราคาต่ำกว่าต้นทุนค่ะ ถนนผ้าคามขายส่งดักแด้ห้าร้อยกว่าแล้วนะ วันนี้คุณแม่ขายได้ยังไง ต่อลมหายใจชาวบ้านค่ะ ลายนี้มีอยู่สองผืนนะคะ ตอนนี้ คุณแม่คุณแม่หนึ่งเจ็ดเก้านะคะหนึ่งเจ็ดเก้าคุณแม่อุ้ยนะ คุณแม่ยังไม่ได้ผ้าสีทองเนี่ยสวยมาก ตัดอะไรก็สวยค่ะ ตัดอะไรก็สวยนะ เป็นเซตสองผืนเลยนะคะ วันนี้นะ เป็นเซตสองผืนเลยนะ ด้านหลังคุณแม่สนใจผืนไหนก็ได้หมดเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาททั้งหมดเลยนะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ อยู่ด้านหลังคุณแม่ค่ะ เป็นผ้าดักแด้อยู่ด้านหลังคุณแม่นะคะ สีแดงทองนี่ค่ะ มีสองเม็ด ไม่ใช่ มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ ผืนละสี่ร้อยแปดสิบสวยงามมากๆเลยนะ ผืนละสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะเฮ้ย คุณแม่ก็ error แล้วง่วงนอน ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสองผืนค่ะ มีสองผืน ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูมีปุกปุยอย่างดีนะคะ ผ้านิ่มผ้าพลิ้วพลิ้วมากเลยนะ อย่างดีนะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นผ้าดักแด้นะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องร้านไทยนิยมคามสวยแม่สวย สกลนครเท่านั้นค่ะ สีชมพูนะคะเมื่อกี้ สีนี้ออกสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองโอวัลตินค่ะ สีเหลืองทองโอวัลตินนะคะ สวยสวยค่ะ สวยมากๆเลย สำคัญที่สุดคุณแม่ขายถูกมาก ที่อื่นขายพันพันเอ็ดนะ ต่อหนึ่งผืนนะคะ คุณแม่ขายโปรอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาท ผ้าไหมดักแด้ อย่างดีเลยนะ ผ้าไหมดักแด้ทอมืออย่างดีเลยนะ ตัวนี้สีม่วงค่ะ โอ้ สีนี้แม่อุ้ยได้หรือยัง สีนี้สวยมาก นิ่มมากพลิ้วมากนะคะ สองผืนนะ ในเดียวกัน แม่อุ้ยค่ะ งามมาก แม่หลังค่ะ งามมาก งามมาก สวยมากค่ะ แม่หลัง สองเม็ด ไม่ไม่ใช่สองผืนค่ะ สองผืนนะคะ สองผืน สองผืนถูกๆเลยนะ ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่นะ เอฟ มาได้โปรมาได้เลยนะคะ โปรให้สุดๆเลยนะ ผืนนี้เป็นสีม่วงสวยสวยค่ะ เหมือนไหมเลย เหมือนไหมเลยนะคะ สองผืนนะคะ คุณแม่ค่ะ สองผืนนะคะ สองผืนนะคะ ต่อกันเลย เงาเหมือนไหมเลยนะคะ สองผืนต่อกันเลยนะคะ สองผืนต่อกันเลยค่ะ สองผืนต่อกันงามๆเลย สองผืนต่อกันงามๆเลยนะคะ ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ยิ่งสวยสีมะเหมี่ยว สีมะเหมี่ยวค่ะ สองผืนต่อกันเลยงามมาก ท่านเห็นไหมคะสวยค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากสวยจริงๆ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นสามมิตินะคะ เงามากสวยมาก สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ สวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะ ต่อมา ลายนี้ลายเดียวกันค่ะไม่ขอไม่ขอยกนะคะ เป็นลายเดียวกันค่ะแดงทองลายเดียวกัน โอ้คนละลายสิ ตัวนั้นก็จะเป็นดอกดอกเหลี่ยมนะตัวนี้เป็นดอกกลมนะเห็นไหม ดอกพิกุลกลมนะคุณแม่ขามีอยู่สองผืนต่อกันเลย ออกโทนแดงม่วงๆนะ ออกโทนแดงๆม่วงๆเขียวๆนะ สวยงามมากนะคะสวยสวยสองเม็ดนะคะคุณแม่ขาสองผืนไม่ใช่สองเม็ดสองผืนค่ะ มารับไปมาป่านคนรับในเนาะแม่เนาะ ป่านคนรับในได้เดี๋ยวนี้ ยกขายของก็เหมือนคนรับในใช่ไหม สวยงามค่ะสวยงาม สวยงามมากๆเลยค่ะอยากให้ท่านได้เอฟไว้ ราคาโปรโมชั่นค่ะมันถูกมาก เห็นไหมคะสวยค่ะ สวยมากเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยค่ะ F ได้เลย ต่อมาเป็นออก มะเหมี่ยวนะ มะเหมี่ยวเปลือกไข่นะ มะเหมี่ยวเปลือกไข่ เป็นลายดอกพิกุลนะคะ มะเหมี่ยวเปลือกไข่นะ เป็นลายพิกุลนะดอกพิกุล สวยงามมากๆเลยค่ะสวยงามมากๆสวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F เลยนะ F เลยสวยสุด สวยสุดค่ะสวยสุด สวยสุดๆเลย สวยสุดๆเลยนะคะ สวยสุดๆเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ชุดคุณแม่ใส่อย่าลืม F นะคะชุดละ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหมี่ขั้นสีทองค่ะ หมี่ขั้นสีทองนะคะสวยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดโอ้ปุกปุยอะไรจากกระดอกกระเดียนี่นะ โอ้งามอลังการกระดอกกระเดียเนาะ สวยอีหลีเอาหลอกระดอกกระเดียค่ะ สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็อยากได้ผ้าลายนี้แหละคุณแม่ก็บอกมันหมดที่จริงมันทับกันอยู่ มันทับกันอยู่ยังไม่หมดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคลิปนะคะ ดูคลิป F มาใหม่ได้เลยค่ะ งามมากงามไม้งามอร่อยเอเดีย งามเอรีอรองามกระดอกกระเดียนะคะ สวยงามมาก ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครสรรหาผ้าอย่างดีราคาโปรโมชั่นมา เอฟ ซี ได้ F กันนะ ตัวนี้สีครีมค่ะสีครีมงาช้างแต่ผืนเดียว ผ้าชุดผ้าชุดแบ่งปันไปแล้ว สีครีมงาช้างนะคะ สีครีมงาช้างลายมงกุฎเพชรและลายเอสนะคะเจ้าฟ้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยๆเลย ตัวนี้ออกสีครีมแล้วก็ สวยงามนะคะสวยงามมาก เป็นสะเก็ดทำนาคไต่เครือแล้วก็ดอกพิกุลแกนกลางนะคะ สวยค่ะสวยมากเลย เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่นะคะ แคปหน้าจอนะคะผ้าทักหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเงาเหมือนไหมเลยนะคะเป็นไหมดักแด้นะคะ เงาเหมือนไหมเลยผืนละสี่ห้าพันเลยนะ เงาจริงๆนะคะของดีนะของแท้เงาจริงๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลย ท่าน F มาเลยนะคะสวยๆเลย F มาเลยนะคะ ต่อมาสีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวยมาก สวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ ต่อมาผืนนี้โอ้โห ท่านใดที่สนใจแบบ อยากได้ผ้าเป็นชุดเนาะ สวยมากผืนสุดท้ายคืนนี้ลายมงกุฎเพชรมีเชิงนะ ตัวนี้สองผืนนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่อุ้ย สวยมากถูกมากค่ะ สี่เมตรเลยสี่เมตรกว่าๆเลยนะคะ สี่เมตรกว่าๆเลยผืนนี้ สี่เมตรกว่าๆเลยนะคะ สี่เมตรกว่าๆเลยค่ะ สี่เมตรกว่าๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทสุดท้ายสีเหลืองค่ะ สวยมาก ซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะอย่างดีค่ะ โปรโมชั่นในท่านอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท ชอบผืนไหนลายไหนนะคะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะสวัสดีค่ะ